กินโลดจ้ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนแรงเด้อจ้า มื้อนี้แม่ยายบอนเปิดซื้อยำสลัดมากินพี่น้อง มีมีหยังแน่นี่
ยำสลัดแล้วก็ปิ้งหมูสองสุด สาวพันกีบแปดสิบบาทพี่น้อง
ยังอีก
แล้วก็เขียบหมู
มีเขียบหมูนำพี่น้อง
แล้วก็น้ำจิ้มผักกินกับอันนี้
น้ำจิ้มขิง
โอเคไปกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง มามา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวยำแมลงกันเด้อสุขุสุคนเด้
สบายด
อใส่ที่แหละ
ี
ทั่วประเทศเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกันเด้อมุตุผู้ทุกคนเด้อทั้งไกลทั้งใกล้ทั้งลาวทั้งไทยทั้งประเทศ แม่มอนไปตลาดแรกมันบ่ได้ย่างไปซื้อปิ้งหมูมากินแล้วก็ซื้อยำสลัดสุดหนึ่ง
อืม ยำสลัดพี่น้องกินก่อน
แคบหมู จ้ำกับแจ่วปลาแดก มามามากินกันเด้อ กินข้าวเด้อสลีเอ้ยเพชรเอ้ยมาเด้อ มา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 กินข้าวนำกัน อันนี้ยำสลัด เจ้าเดิม แซ่บ เด้อเพชรกินข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อ ดาลี่มาเด้อเหนื่อยเด้อ นกน้อยเอ้ยเป้า มาเด้อ กินข้าวนำเด้อข้าวแรงนำเด้อ
เว้ย
ที่อันไอเอาออก
ยักษ์มันมันหยังมันหูเลย
กินของหวานบ่ กินของหวานไอ ปิ้งหมูร่วมมิตรมีใส่ มีหัวใจปนกัน ครึ่งคือฝนสิตก ตัวนังหลาเขาดง มันได้มา
เอาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเอาน้ำมากินก่อน
นำกินกับเจียมมา
เอานี่นี่
นี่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 
<laughs> ยังอย่าเพิ่งค่ะ
จอก
ลืมแล้วว่าตู้เย็นอยู่พุ่นเลย ตู้เย็นเพื่อน เอาแน่นะพี่น้องขอบคุณขอบใจพี่น้อง สองพันสอง เอาแน่
อืม
แซ่บหมูแซ่บไปนัวนะ นัวแซ่บแซ่บหมู
อืม
ขายดีดี เกือบพัน เหลือสองถุง
ตกตอนเย็นมาแบบพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็สิเย็นๆแน่บ่ฮ้อนบ่เอาคือตอนกลางเว้น เอ้ย
เห็นกับไม่ได้ฮอด
จะไปเดียวเดี๋ยวไว้คือจะไปเนาะ
มันก็ตามมือเย็นอยู่มา ตอนแรงมาเย็น ว่าเนี่ยตอนแรงมาฮ้อน
แซกเป็นเขาดงกับใคร
เข้ากับระเบ้า
ไปดงกับนาบ่าว
อืม
เออสองค่ะสองร้านเนี่ย
เย็นเด็กอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่กำลาไปดงอีลามนี่ฮะ เจ็ดแปดโมงละ
ได้ไหมชาวบ้าน
เจ็ดแปดโมง
มันเยอะแยะ
มัน สองสามทุ่มละ
หายิงนก
ผมบอกซื้อถึงโอ้ได้ฉลาดนะได้ทีเดียวต่อได้ฉลาด
ยิงไก่ป่า
คือแปลปุ๊บได้ฉลาด แล้วฉลาดที่จุดเสียแปดจุด หรือหกจุด
อ้วนไปได้ให้กินหมู
<laughs> ย้อนจะออกกิจกรรมอยู่ว่ะ
ไปจักสิกินหยังไปบอกกินหมูกันไม่จะหมูกับไก่ กับปลาไม่ใช่นะ ตลาดกันนะจังไงซื้อเนี่ยเออ อดอยู่ได้อยากอดหมูน่ะ
อืม
อื่นหนึ่งพักเดี๋ยวประเดะ
อยู่ตลาดมันมีผักรวมพี่น้องเลยว่าจะ จะซุปผักกิน
ใช้ของอยากกินแต่ผักเลย
ได้เก่า
กินเนื้ออะไรก็บ่ดีอ้วนคือกันอะไรนี่กะ
เอาผักรวมมิตรมันหนึ่งแจ่วปลาแดก ตำหมักถั่วหมักแตงไปประสานยานะ ปิ้งปลาเนี่ยมันปันได้เลยนะ อ้วนได้กับปวดขาปวดแขน
ปลายังว่ามีวิตามินได้ไหมอะไรพวกเนื้อ นี่มันบ่นั่น
ตัวหนึ่งพักปนปลา กินไปนั่นแหละ ซื้อปลามาปน
พี่น้องก็ต้องพูดกันเก่าแล้วบ่ นี่กินแต่หัวเว้นนะ
ดินเขาไปดินได้
กินขนมแหนบมัด มัดสี่อัน
<laughs> ปานนั้นว่ายันอ้วน มากินเก่าอีก
เอาไปได้กินข้าวเที่ยงด้วยค่ะ ข้าวเที่ยงไปได้กินเลย สี่ห้าโมงอยากเขาแล้วบัดนี้ กินขนมแหนบ เป็นดงละหวานบ่เอาบ่เอาบ่
อืม
โอ้ยอดก่อนนะวะ หวานหมดแกงนะ
อืมมันเป็นแซ่บนะ
อดกันนะ อ้วนแห้งเหรอ ทิ้งหมักมัน
อืมแซ่บ
ทิ้งหมักกินอ่ะเป็นแบบ เขาเบิ่งเตยจะหมักกินแต่หมู นี่จะมักอ่ะ
จำ จำแต่เว้นไทย
ปิ้งหมูจะมัก
อืม
บ่มัก
จะหมักตัวนี้ หมักแต่หมู จะปิ้งปลาเค็งสำหรับเป็นหมักใช่ไหม
อืม
กินบเดียวกันนะคะ
อืม
ปิ้งปลาเค็งกับเป็นหมัก ช้างจะปิ้งได้เรียบร้อยมีจะหมอ พกโตนี่แหละ ข้าวพันปิ้งนะ แข็งแข็ง
พอกินแพงแล้วไปกินไง
ปลาเค็งแห้งโลสามสิบ
อืม
กินไม่ได้ยำสลัด พอกินก็อ้วนนี่ก็อีกยำสลัดนะ
อืมอืม
ไอ้อ้วนน้ำมันเละน้ำมันมา น้ำสลัด มีไข่มียังโรตี
มื้อมันยังแม่
วันอาทิตย์
เออมันมันเดือนน้องเอ้ย
วันที่สิบแปดวันอาทิตย์ เบิ่งปฏิทินเบิ่งปฏิทินก็รู้
เมื่อไรวันจริงจ้ะ
มื่อนี้ละขึ้นหนึ่งคำ
ค่ะ
มันบอก
เห็นอัน
เมื่อ
เห็นนางมันไปซื้อพันบักเบนไว้
เป็นหนึ่งคำนะแปดคำเออ แปดคำมัน เป็นแปดขึ้นแปดมัน เอาบนบูชาเป็นเจ็ดสิบแปดให้บูชาแต่สิบห้า มือแห้งมือเข่งบูชาแต่สิบใหญ่
อืม
สิบหน่อยบนบูชา บูชาแต่สิบใหญ่ เป็นนั่น
อ้าวยำเป็นแต่แซ่บนะลูกไป แซ่บหรอก
มันกรอบ
เอาไปเลย
แซ่บนะ
มึงงานมาทำไมกินแข่งเขาเลย ฮดดอกไม้สัก
ได้
แม่ล่างมือฮดสี่สิบเมตรเปียกหมด
เอาไปทิ้งไปแข่งไข่
เด
<laughs> ต้องการอยู่
มันตั้งเดใช้ชิ้นเด้เปียกมันน่ะสิบแม่นะ คือบ่เขากินไอ้น้อยอยากว่าเป็นจังจะบ่กินข้าว
จ้ะ
กินหลังกล่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสูตรเดิม
เมาแต่มัน กูเป็นน้ำเกมมันยันเคอะกันเกมนะ
อื้อหือ ทำเลย
ที่เกมดินเกมไว้ประมาณ กูเขาหลินได้ก็ได้ได้พี่น้องเอ้ยในบ้านนี่บางคนก็ได้สี่ห้าหมื่น อันนี้เฮือนเนี่ยยามเป็นเฮงก็ได้ยุพันสองพันแต่ก็ห้าร้อย ได้
ว้ายบ่ทำเกม
ไม่รับไปนอนไอ้เซอร์ เบอร์
เห็น
เบิด
ดินเกม
เซอร์เบอร์บ้าเกม
กูเขาหลินเป็นนะกูเขาไว้เห็นเนอะได้นะ
ไป ไปเออ เป็นรถถ้าเขาไปเกมหาให้มันโตขึ้นครับ
กินมันมาเตอะน้ำสลัด
แค่เนาะ
แซ่บก็กิน กินเลยกินผักผิวงาม
กินเลยลูก
ผัก
วิตามินลูกมีมันสมอง สมองจึงจะได้ฉลาด
ใส่
กินแต่แนวไขมันมัน ตันสมอง กินผักนี่ขับถ่ายดี
ผิวพรรณดีมะเขือเทศนะกินโลดนะ ผิวพรรณดี ผิวบ่แห้งกินผัก
อืม
ผิวชุ่มชื่นเห็นบ่แม่น ชุ่มชื่นผิวบ่เหี่ยวบ่แห้ง
อืมอืม
คนต้องรักษาตัวเอง ผู้บางคนน่ะเป็นเส้นเป็นเอ็นเมื่อแล้วมัน เหี่ยวนอนปล่อยตัวเอง พอมันไม่เส้น
มาคลิปนี้กินกะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บไหมลูก
อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม อย่าลืมฝากช่องคิง
ฮะ ไปเว้ย
อืม
เมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
ได้มาคืน เก็บเบิด
เนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ให้กำลังใจ
ตั้งเลยลูกเลย
ฉลองพันซับเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
ตัวเพียงไว้
จาก
ก็หัวนี่ก็ได้ โอ้
เอาลาเด้อ
พี่น้องก็บ่ได้ยินเลยล่ะอวยพรให้พี่ให้น้องได้สองพันสาม
โอ้ย
อืม
อ่ะ
มาเป็นคน
คลิปนี้ก็จะลาพี่น้องเด้ออ่ะถ้าเบิ่งคลิปใหม่เด้อบ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ กลับไปหมดลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาย